ชีวิตพวกเราเหลือน้อยลงไปทุกวัน สิ่งที่เราจะคิดได้ก่อนจะจากโลกใบนี้คืออะไรรู้ไหม คิดแต่เรื่องว่า ถ้ามันหยุดหายใจเราจะทำยังไงดี เราจะกำหนดยังไง มันจะสนใจแต่ว่าจะกำหนดยังไง ถ้ามันเจ็บมากๆจะทำยังไง ถ้ามันจะหยุดหายใจเราจะกำหนดยังไง จะมีใครรู้ไหมว่าตอนนี้ เรากำลังจะจากทั้งหมดแล้ว เราจะคุยกับญาติพี่น้องได้ไหม คือมันมีเรื่องคิดคิดคิดกังวลอยู่ เป็นปริโภทกังวลอยู่แบบนั้นปั่นอยู่แบบนั้นเป็นกระแสวัฏฏะให้เราเลือกอยู่แบบนั้นเลย นี่พระอาจารย์พูดชัดแล้วนะ มันคิดแบบนี้นะตอนที่จะจากโลกใบนี้จิตอะ จิต มันอาศัยนามคืออาศัยความคิดมโนภาพอารมณ์ความจำอาการรู้ มันอาศัยเครื่องมือนี้ แล้วมันก็ปรุงแต่งเชื่อว่ามันเป็นมนุษย์ จิตเมื่อกำลังจะจาก ก้อนร่างกายนี้ก็จิตกำลังจะออกจากรูป จิตจึงอาศัยนามนี่แหละปรุงแต่งคิดกังวล พวกเราจึงคิดกังวลมากว่า วินาทีสุดท้ายเราจะทำยังไง เราจะไปไหน เราจะกำหนดยังไง รู้ไหมความคิด มโนภาพที่นึกอารมณ์ที่ปรากฏความทรงจำทั้งหลายจะมาให้เราเลือกมหาศาลเลยตอนนั้นเรียกว่า จิต เตรียมตัว เวียนว่ายในวัฏฏะต่อไป พวกเราไม่มีทางออกจากวัฏฏะได้เลยนะพวกเรา ลงอบายแน่ๆบอกให้โอกาสจะได้ขึ้นข้างบนแทบเป็นศูนย์เลย ลงอบายแน่ๆ เพราะธรรมชาติของจิตที่ไม่เคยตื่น มาเห็นอาการปรุงแต่งมันจะเกาะ กระแสแห่งการปรุงแต่งอยู่แบบนี้เรียกว่าจิตมันอาศัยจิตตะสังขารแล้วมันจะอาศัยอย่างนี้ไปตลอดอนันตกาลเลย เมื่อมันได้อาศัยรูปมันก็ยึดเมื่อรูปคือร่างกายกำลังจะหมดไปมันจะเกิดการคิดปั่นกังวลกลัวอยู่อย่างนั้น เพราะจิตมันเชื่อว่ามันเป็นมนุษย์ ตรงนี้พวกเราเข้าใจชัดเจนไหม